สวัสดีค่ะ พบกับ SWOC News จากศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ กรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประจำวันศุกร์ที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับดิฉันมินตราประเสริฐนักประชาสัมพันธ์กรมชลประทาน ในวันนี้ทุกท่านจะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศ สถานการณ์น้ำ และการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้ง เรามาเริ่มกันที่การรายงานสภาพอากาศ จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดหลายพื้นที่ ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลางและภาคเหนือ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่งสำหรับสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางของทั้งประเทศ ปัจจุบันมีปริมาณน้ำรวม สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำใช้การได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และสภาพน้ำในสี่เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยา มีปริมาณน้ำรวม แปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำใช้การได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสภาพน้ำท่าในสายหลักต่างๆทั่วประเทศ แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณค่ายจิรประวัติ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ มีน้ำไหลผ่าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ต่ำกว่าตลิ่งประมาณ เก้า เมตร ระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาบริเวณอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท แปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ต่ำกว่าตลิ่งประมาณ สิบ เมตรและแม่น้ำป่าสักบริเวณอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งประมาณ เจ็ด เมตร ด้านสถานการณ์ค่าความเค็มในแม่น้ำสี่สายหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยามีค่าความเค็มสูง กรมชลประทานยังคงเร่งผลักดันค่าความเค็มอย่างต่อเนื่อง สำหรับการให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้ง สำนักงานชลประทานที่ แปด โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปลายมาศ สนับสนุนรถบรรทุกน้ำเพื่อแจกจ่ายในการอุปโภคบริโภคจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน ลิตร บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ บ้านใหม่ทานตะวัน หมู่ที่ เก้า ตำบลบ้านราช อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา และสำนักงานชลประทานที่ สาม โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพายชุมพล ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่จำนวน สอง เครื่อง เพื่อส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่โครงการบารกรรมโมเดล จำนวน หนึ่งพัน ไร่ บริเวณตำบลท่าช้าง อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก และสำหรับท่านใดค่ะที่ต้องการสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำ สามารถสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ กรมชลประทาน โทรสายด่วน หนึ่งสี่หกศูนย์ หรือโครงการชลประทานใกล้บ้าน แล้วพบกับ SWOC News ได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ